สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะ มาแล้วสำหรับ A Journey to Love ค่ะ ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ว่าจะออนแอร์ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะ แพลตฟอร์มที่พวกเรานะคะจะได้ชมกันอย่างสบายๆ ซับไทยตัวโตก็รอกันได้ที่ไอฉีอีค่ะ เรื่องนี้นะคะซับไทยแล้วก็พากย์ไทยมีแน่นอนเลยนะคะ ดาราที่นำแสดงก็คือคุณหลิวอี้หนิงค่ะ โอ้โห เราอัดอั้นตันใจนะคะ กับการรอปรปักษ์จำนนนะคะ ผลงานที่คุณหลิวอี้หนิงเป็นพระเอกเต็มตัวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องนั้นยังไม่ออนแอร์แต่ว่า A Journey to Love นะคะ ยืนยันแล้วค่ะ เราจะได้เห็นคุณหลิวอี้หนิงในบทบาทของพระเอกนะคะ เต็มๆโดดโดดเดี่ยวเดี่ยวคนเดียวเลยนะคะ ในเรื่องนี้แหละค่ะ ก็คู่กับนางเอกนะคะ ซึ่งเธอนั้นสวยอมตะจริงๆสำหรับคุณหลิวซือซือนะคะ กลับมาแล้วค่ะ ในรอบแบบนานมากๆเนาะในรอบแบบ หก ปีเลยนะคะ ของจีนคอสตูมโบราณของคุณหลิวซือซือค่ะ ก็จะต้องกลับมานะคะ ทรงพลังแล้วก็ผงาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณหลิวซือซือเนี่ยเธอมีผลงานที่เป็นจีนคอสตูมโบราณแล้วก็เคยโด่งดังมากๆมาแล้วหลายๆเรื่องเลยนะคะ เราจะได้เห็นเธออีกค่ะ คิดถึงจริงๆเลยนะคะ ในด้านของดารานักแสดงนะคะ ก็เรียกโอ้โหความสนใจของผู้ชมได้เป็นอย่างมากค่ะ แล้วโครงเรื่องของเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นนะคะ เป็นการเอ่อเน้นนะคะ เรื่องราวของการจะควบคุมนะคะ เจียงหูค่ะ ก็คือยุทธภพโดยที่มีเรื่องราวของอำนาจในราชสำนักของหลายๆแคว้นนะคะ อย่างน้อยสองแคว้นค่ะ ก็คือกลุ่มหนึ่งนะคะ จะเป็นจักรพรรดินะคะ ของแคว้นหนึ่งซึ่งเป็นอดีตอำนาจเก่านะคะ ซึ่งนางเอกของพวกเราจะอยู่ในกลุ่มนี้ก่อนในช่วงของเริ่มเรื่องนะคะ ส่วนพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ ก็อยู่ในสองฐานะเลยค่ะ ฐานะที่หนึ่งนะคะ ก็คือเจ้านิกายนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่โด่งดังในยุทธภพมีเขาเรียกว่ามีอำนาจนะคะ มีชื่อเสียงอยู่ในยุทธภพ แล้วก็อีกบทบาทหนึ่งก็คือแบบหน่วยองครักษ์นะคะ คุ้มครอง เป็นหน่วยองครักษ์ลับขององค์จักรพรรดิค่ะ โอ้โห น่าดูมากๆเลยนะคะ แล้วก็เส้นลายของวิชายุทธนะคะ ของทางคุณหลิวซือซือค่ะ แล้วก็คุณจางอี้หนิงนั้นก็แหมตื่นตาตื่นใจแน่นอนเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะมีนวนิยายต้นฉบับค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ซีรีส์ออนแอร์นะคะ เดี๋ยวหวานจะนำมาเล่าเสริมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วมีประสบการณ์มาแน่นๆเนาะกับการที่ซีรีส์นะคะจะดัดแปลงเอานวนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คือดัดแปลงไปอาจจะไปอีกทางหนึ่งเลยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ฟังนะคะนวนิยายต้นฉบับไปแบบว่าให้มันเป็นเหมือนกับว่ารู้ไว้ใช่ว่านะคะไหนๆก็มีท่านผู้แต่งที่เขาเขียนออกมาแล้วนะคะ ก็ เอ่อเอามาเผยแพร่นะคะ แบ่งปันกันจะได้ดูซีรีส์ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะจบดีนะคะเป็น เอ่อ เอช อี เนาะ Happy Ending นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูกันไปได้ถึงแม้ว่าในช่วงเริ่มแรกเราจะเห็นว่าพระเอกกับนางเอกนั้นยืนกันอยู่คนละฝ่ายก็ตามค่ะ แต่เดี๋ยวเขาก็จะมารวมกันได้นะคะ ดูชื่อเรื่องนะคะเพื่อนๆ A Journey to Love ค่ะเห็นเห็นชื่อไทยนะคะ บางที่บอกว่าชื่อเดินทางหารักใช่ไหมคะ ไม่เอาเนาะไม่อยากให้ชื่อนี้เลยนะคะ เดินทางหารักมันให้มันให้ feel เหมือนกับซีรีส์แนวรักๆคล้ายๆมากเกินไปอ่ะทั้งๆที่เรื่องนี้มันมีกลิ่นอายของยุทธภพนะคะ อยากจะได้ชื่อที่มันกระตุ้นพวกเรามากกว่านี้นะคะ แบบดูให้แบบเออพอเห็นชื่อแล้วก็โอ้โหอลังการมันๆอะไรแบบนี้ค่ะ มาเจอถ้าเป็นแบบเดินทางหารักอุ๊ยอะไร <laughs> มันเป็นซีรีส์อะไรเดินทางหารักนะคะ A Journey to Love นะคะ ขอให้มีชื่อไทยเก๋ๆออกมาค่ะ ในเรื่องของโครงนะคะที่เป็นบทละครนั้นพวกเรายังจะไม่รู้นะคะ จนกว่าเรื่องนี้จะออนแอร์ค่ะ แต่ว่าจุดที่ดึงดูดความสนใจของพวกเรานะคะ ก็ต้องมาที่คุณหลิวซือซือค่ะ แล้วก็พระเอกนะคะ ก็คือคุณหลิวอี้หนิงนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มที่คุณหลิวซือซือก่อนนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยทักษะการแสดงนะคะ ของคุณหลิวซือซือนั้นดีมากๆค่ะยอดเยี่ยมนะคะ เราได้เห็นผลงานของเธอมามากมายตั้งแต่ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาแล้ว จนกระทั่งปัจจุบันเธอก็ยังมีซีรีส์ในแนวปัจจุบันนะคะ แต่ก็คิดถึงเธอในแนวของจีน costume โบราณค่ะ แล้วในเรื่องนี้นะคะ เธอเตรียมตัวมาได้พร้อมมากๆค่ะ โอ้ยรูปร่างหน้าตานะคะ เอวเป็นเอวแบบโอ้โหสวยอ่ะ เป็นสวยเลยอ่ะนะคะ เห็นแล้วต้องอุทานว่าว้าวเลยนะคะ เรียกได้ว่าอยู่จุดสูงสุดของความเป็นนางเอกนะคะ ของเครื่องแต่งกายแบบจีน costume โบราณค่ะ ก็โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ผมก็มีความแต่งแบบเรียบง่ายนะ เห็นเธอไหมคะ คือไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย เธอแต่งตัวแบบเรียบง่าย แต่ว่ามันฉายประกายของความสวยออกมามากๆเลยค่ะ พอจับกระบี่นะคะ แล้วก็รูปโปสเตอร์นะคะ ที่เธอมีที่ใส่ไอ้เล็บอะค่ะ ไอ้เล็บที่เป็นเล็บดำๆต่อสู้ยาวๆนะคะ ถือว่าโอ้โหเก๋สวยมากๆเลยนะคะ ดูแค่โปสเตอร์นี่ก็ image นะคะ คือออกมาแล้วค่ะ มีออร่าของการสังหารนะคะ ของความเก่งในวิชายุทธออกมาเลยค่ะ ส่วนคุณหลิวอี้หนิงนั้นนะคะ พวกเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นคิวบูของเขาเขาเล่นมาหลายเรื่องแล้วค่ะ สำหรับไอ้แบบว่าวิชายุทธนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบวกกับความหน้าตาดีแล้วก็ความสูงของเขานะคะ ทักษะการแสดงของเขานั้นก็คือมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ เขานั้นเป็นดารานะคะที่มี character เป็นของตัวเองค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นแล้วในจีน costume โบราณนะคะ ก็ถือได้ว่าเอาอยู่แน่นอนสำหรับคุณหลิวอี้หนิงในเรื่องนี้นะคะ เขานั้นเป็นขาประจำของซีรีส์ในแนวฉากต่อสู้ค่ะ ทั้งคู่นะคะ พอมาอยู่ในโปสเตอร์เดียวกันนะคะ คือคุณหลิวอี้หนิงกับคุณหลิวซือซือเนี่ย โอ๊ย ทั้งคู่แซ่หลิวค่ะ ให้ความเป็นเคมีนะคะ เคมีฟิสิกส์ชีวะออกมาได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วองค์ประกอบทุกอย่างของซีรีส์เรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มาดูบ้างค่ะว่าดารานะคะ สมทบโอ้โหเรารู้จักคุณเฉินตูหลิงนะคะ เธอนั้นมีชื่ออยู่ในโปรเจกต์ใหญ่ๆหลายชื่อค่ะ ไม่ว่าจะเล่นเป็นดาราสมทบที่เป็นแบบนางรองหรืออะไรแบบนี้นะคะ เธอมาหมดค่ะสำหรับคุณเฉินตูหลิงในช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีคุณเหอหลานโตนะคะ ท่านนี้ก็มีอนาคตที่ดีมากๆค่ะ คุณจางจื่อซีนะคะ คุณเฉินเสี่ยวจินค่ะ โอ้ คุณเฉินนี่ก็มาแทบจะทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็คุณฟางอี้หลุนนะคะ พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีค่ะ พระเอกมาแล้วหลายๆเรื่องเช่นเดียวกัน แล้วก็มีคุณหวงเมิ่งอิงด้วยนะคะพวกเขานั้นหน้าตาดีทุกคนค่ะ แล้วก็หุ่นก็ดีด้วยนะคะ ทักษะการแสดงก็คือมีหลายๆคนที่เป็นพระเอกนางเอกเรียบร้อยแล้วในเรื่องอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้โดดเด่นมากๆค่ะ สำหรับคุณเฉินตูหลิงนะคะ ก็จะพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะเธอนั้นก็เป็นนางเอกมาแล้วหลายเรื่อง แล้วก็แสดงอยู่ในซีรีส์ที่เป็นโปรเจกต์นะคะ ทั้ง S plus ทั้ง S ทั้ง A บวกมาหมดแล้วค่ะ ก็ถือได้ว่ามีแฟนคลับเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แค่รอบทละครดีๆนะคะ ที่จะส่งคุณเฉินตูหลิงให้ระเบิดตูมตามขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นไปได้แน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็อย่าง Till the End of the Moon นะคะ คุณเฉินตูหลิงก็เปลี่ยนบทบาทนะคะ มามีความมีความกลิ่นอายของความโกงโกง มีความเป็นนางมารนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยค่ะ จนแบบมีชาวเน็ตก็แซวกันนะคะ ว่าคุณเฉินตูหลิงนั้นเล่นเป็นนางเอกอาจจะไม่รุ่งเท่ากับเล่นเป็นเหมือนกับมีความกดโกรธ มีความเป็นปีศาจอะไรแบบนี้นะคะ เป็นร้ายๆอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ไม่หรอก คุณเฉินตูหลิงนะคะ ทางค่ายทางเอเจนซี่ของเธอนั้นก็ตั้งไว้แล้วว่าเดี๋ยวเธอจะต้องเป็นนางเอกนะคะ แถวหน้าของวงการบันเทิงจีนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ เดี๋ยวถ้า on air ออกมาเนี่ยก็คือจะต้องได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็ได้รับการคาดการณ์ว่าเรื่องนี้นะคะ ก็จะทำให้โอ้โหทางไอฉีอีนะคะ ก็ได้ผลกำไรไปอีกมากๆอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีกลิ่นอายของเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะ เรื่องนั้นก็คือจากนั้นมาก็โอ้โหโด่งมาเรื่อยๆเลยสำหรับทางไอฉีอีนะคะ แล้วก็มาเจอเรื่องเร่รักวังคุณหนิงอีกนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยเรื่องนี้นะคะ A Journey to Love ค่ะก็มีการพูดถึงนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่มีมาตรฐานสูงอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในในชุดนะคะ ในแคตตาล็อกของจีน costume โบราณเนี่ยแหละค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ โอ้โห ช่วงเดือนนี้ก็มีการเปิดตัวซีรีส์ออกมาหลายๆเรื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็แหมเป็นคนดูก็ได้ประโยชน์ณจุดนี้นะคะ ได้ผลกำไรค่ะ ได้ดูซีรีส์ดีๆจากหลายๆค่ายแล้วก็หลายๆแพลตฟอร์มนะคะ ฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะ A Journey to Love นะคะ สำหรับเรื่องนี้เดี๋ยว ช่องแอดหวานก็จะเล่านะคะเก็บรายละเอียดของเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่านวนิยายต้นฉบับก็สนุกดีเพราะฉะนั้นในเวอร์ชันละครก็อยากจะเก็บไว้นะคะหวานเองก็ฟังด้วยเช่นเดียวกันนะสิ่งที่หวานแบบเล่าไปนะคะเวลาหวานขับรถหรืออะไรเงี้ยหวานก็เปิดฟังนะคะก็สนุกดีค่ะเพลินๆนะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ